ฟังสิ่งดีๆที่จะผ่านเข้าไปในหูของนักเรียนลงสู่ใจของนักเรียน
การไหว้ครู เป็นการแจ้งแสดงเหตุ ขอครูเมธรับไว้ให้สั่งสอน ยอมเป็นศิษย์ กตัญญู ครูแน่นอน พนมกรกราบครูเพราะรู้คุณ ขอกราบ คณาจารย์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้ลูกๆนักเรียนตั้งใจฟัง วันนี้เป็นวันไหว้ครู คนที่อยู่บนเวที และอยู่ข้างล่าง เป็นครู ครูมีหน้าที่อะไร นักเรียนคงทราบ แต่ที่ เราเคยได้ยิน ก็บอกว่าครูมีหน้าที่ อบรมสั่งสอนนักเรียน วันนี้วันไหว้ครู ก็ในนามตัวแทนของคณาจารย์ อุดรธรรมานุสรณ์ จะขอสอนพวกเรา แล้วก็ศิษย์เก่าที่มาไหว้ครูด้วยกันวันนี้ มีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่า ถ้าคิดได้ชีวิตจะเปลี่ยน บางทีเราเรียนมาหลายปี ไปวัดก็หลายวัด แต่ชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยน แต่พอเดินข้างทาง ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านพูดคำสองคำ เราก็เอามาคิดทบทวนดู แล้วก็ปฏิบัติตาม ชีวิตก็เปลี่ยน พอดูได้ดูข่าวหลายคน เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโท ไปรับราชการไปทำงานเอกชน สิบยี่สิบปีจนอายุสี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ยังเอาตัวไม่รอด ชักหน้าไม่ถึงหลัง รายได้ไม่เพียงพอ ก็มาทบทวนคิดว่า ทำอย่างไรชีวิตเราจะดีขึ้น ความหมายของชีวิตดีขึ้นนั้นหมายถึงว่า ได้เอาความรู้ที่เราเรียนมาคือประสบการณ์ มาทำงาน หาดูเลี้ยงชีพ ตัวเอง ให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข อย่าเพิ่งคุยนะ อันนี้ก็สอนนะครับ เพราะว่าพอเป็นครูต้องสอน ถ้าคุยแล้วไม่ได้ยิน คุยไม่ได้ยินทันทีอะนะ เพราะฉะนั้นในสิ่งดีๆก็ยังไม่ได้รับ เมื่อไม่ได้รับก็ยังไม่เอาไปปฏิบัติ ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม เสร็จแล้วเขาก็มาทบทวนดูว่า ความรู้ที่มีอยู่ก็พอเพียงแล้วนะ เพียงแต่ว่า เอามาใส่ใจ เอามาพัฒนาขึ้น แล้วมาพิจารณาตัวเองว่า ตรงนี้แหละ เป็นความถนัดของตัวเอง ก็เลยเริ่มมาทำใหม่ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด เอาอิทธิบาทสี่มาช่วย คือมีความฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา แค่นี้ หลังจากนั้นสามปี เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือสังคม คนคนนี้มีเงินไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน จากที่แต่ละวันนั้นแทบจะไม่มีเงินติดกระเป๋าเลย หลังจากค้นพบความถนัดของตนเอง เพราะฉะนั้น ก็ฝากลูกๆนักเรียนทุกคน มีความ รู้ความถนัด ค้นตัวเองให้เจอ ทีนี้สำหรับวันนี้ จะมาบอกพวกเราเกี่ยวกับหน้าที่ ลูกๆนักเรียน นะชื่อว่านักเรียนนะ ไม่ใช่ผู้เรียน ลูกๆที่อยู่ตรงนี้ ทั้ง ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า เป็นนักเรียนนักศึกษา คำว่านัก นักนำหน้า คือการทำสิ่งนั้นเป็นประจำ ถ้าเป็นนักเรียน ก็คือต้องเรียน เป็นหน้าที่หลัก ถ้าเป็นนักศึกษา ก็หน้าที่เรียนเป็นหลัก ประสบการณ์กิจกรรมเสริมเป็นเรื่องรอง เพราะนั้นหน้าที่หลักต้องทำอย่างไร รักษาหน้าที่ให้ดี เช่นนักเรียน โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ ต้องเข้าเรียนทุกรายวิชา ไม่ให้โดดเรียน ในขณะเข้าเรียน ก็ต้องมีความฉันทะ คุณครูกอมาสอนก็พอใจ คุณครูมีความเมตตามาสอนเรานะ คุณครูบอกอะไร เราก็ปฏิบัติตาม คำว่าคุณครูบอกอะไรเราปฏิบัติตาม แค่นี้แหละ ทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่า บุคคลผู้นั้นจะเจริญ เพราะว่าคุณครูกว่าจะมาเป็นคุณครูได้ ท่านได้รับการกลั่นกรอง เดินเข้ามาประตูโรงเรียน กว่าจะไปพบพวกเราที่ห้องเรียนได้ ท่านต้องไตร่ตรองแล้วว่า วันนี้ต้องนำสิ่งดีๆไปให้ลูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบอก จะใช้คำพูดอ่อนโยน หรือมีความแข็งกระด้างเข้าไปด้วย นั่นแหละเขาเรียกว่าสอน ถ้าเราปฏิบัติตาม ความเจริญก็จะเข้าสู่เรา เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คือผู้ที่มีอาชีพหลักในการเรียน นักศึกษาก็คือคนที่มีอาชีพหลักในการศึกษาเล่าเรียนในระดับปริญญาอนุปริญญาหรือปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ เพราะฉะนั้นให้ปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดี ในขณะปฏิบัติหน้าที่ของเรานั้น นักเรียนมหนึ่งหรือมต้นเนี่ยเรียนสามปี มปลายเรียนสามปี ปวสเรียนสามปี ปริญญาตรีเรียนสาม สี่หรือห้าปี ปริญญาโทปริญญาเอก มีความยากลำบากในการเล่าเรียน ก็ต้องมีความอดทน เพราะฉะนั้นหากว่าเราไม่มีขวัญฉันทะความพอใจในในสิ่งที่เราเรียนกับคุณครูที่สอนเรา เราก็ไม่เจริญ หวังว่าในวันครูปีนี้ก็ขอฝากพวกเราเรื่องหน้าที่คือการเป็นนักเรียนนักศึกษา ก็ขอให้ตั้งใจโดยเอาหลักธรรมะคืออิทธิบาทสี่ทวนนิดหนึ่งครับ มีอะไรครับ หนึ่ง ฉันทะว่าตาม สอง วิริยะ สาม จิตตะ สี่ วิมังสา นักเรียนบางคนอาจจะทราบความหมายทั้งสี่ความหมาย ลูกๆนักเรียนที่เข้าใหม่ยังไม่ทราบ ขอให้ไปค้นว่าสี่คำนี้หมายความว่าอย่างไร เร็วที่สุดไปค้นที่อินเทอร์เน็ต เปิด Google แล้วพิมพ์ลงไป ก็จะทราบความหมาย นี่แหละที่ผอ.พูดตอนแรกว่า เดินข้ามถนนไปเจอคนบอกแค่นี้แหละ แล้วเอามาปฏิบัติก็จะเกิดความเจริญนะครับ ในวันครูปีนี้ก็ขอให้ข้อคิดกับลูกๆนักเรียนและนักศึกษาศิษย์เก่าที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้เพียงแค่นี้ให้ทุกคนประนมมือ ประนมมือหลับตานะครับ แล้วทำตามที่ผอ.บอก หนึ่งให้คิดถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคุณครูคนแรก เห็นหรือยัง สอง ให้คิดถึงหน้าคุณครูที่สอนตั้งแต่ประถมหรืออนุบาล ไล่มาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ให้ลำดับให้ดีลูก ลำดับให้ดี ให้นึกถึงกิริยาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นที่มีความอ่อนโยนเมตตาเรา ในขณะที่เราเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ก็ขอให้อานิสงส์แห่งความตั้งใจในการนำดอกไม้มาไหว้ครูในวันนี้ บางคนก็มาไหว้ด้วยนิ้วทั้งสิบนิ้ว อานิสงส์สูงสุด พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า การบริจาคทานร้อยล้านพันล้านแสนล้าน ก็ยังไม่เท่าอานิสงส์แห่งการปฏิบัติบูชา คือการไหว้ครูครั้งเดียวมีอานิสงส์มากกว่า การไหว้คุณพ่อคุณแม่ยิ่งมีอานิสงส์มากกว่า คำเหล่านี้เอาไปตรองดูนะ นักเรียนนักศึกษา การไหว้ครูไหว้ผู้ใหญ่ไหว้คุณพ่อคุณแม่ มีอานิสงส์ดีกว่าบริจาคทรัพย์มากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นขอให้อานิสงส์เหล่านี้จงดลบันดาลให้ลูกๆนักเรียนนักศึกษาและคณาจารย์ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ จงปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง มีสุขภาพกายใจแข็งแรง และมีความสุขความเจริญตลอดไปครับ